แปลว่า SolarEdge เนี่ยตัวระบบเขาเนี่ยออกแบบ performance ของเขาเนี่ยไว้ในระดับ 80 ยี่ห้ออื่นที่จะมาใช้เนี่ยคุณต้องต่ำกว่าเขา
พลังงานไฟฟ้าที่ได้เป็นโรงไฟฟ้า DC หรือไฟฟ้ากระแสตรง แต่ยังไม่ได้ทำหน้าที่แปลง DC ให้เป็น AC เพราะอันนั้นเป็นอีกหนึ่งหน้าที่ไม่ใช่หน้าที่ของแผง
ทฤษฎีครับถ้าปฏิบัติมากกว่าครับ
ผมว่ามันเป็นเทรนด์ด้วย แล้วก็ผมว่าแบตเตอรี่มันกำลังมา อย่างลมผมก็ว่า มันสูง มันใหญ่ แต่โซล่าเนี่ยผมว่ามันได้ทั้งเล็กกลางใหญ่ มัน adjust ง่ายมากกว่า
เราใช้ wording ว่าช่วยโลกปลูกต้นไม้เนาะเราดู monitoring เมื่อเช้าไปแล้ว นะครับ เราไม่ได้ลดการตัดนะครับ ดูรักโลกขึ้นมาทันทีนะครับถ้าพี่ติดโซล่าบ้านพี่นะครับพี่รักโลกทันทีเลย เพราะว่าปีนึงพี่จะปลูกต้นไม้ประมาณ 140 ต้น
ค่ะ ชื่อพัชรีปัญญาศรีค่ะ ที่ตัดสินใจเข้าร่วมอบรมครั้งนี้ก็คือ อยากจะเพิ่มความรู้เกี่ยวกับเรื่องโซลาร์เซลล์ให้มากขึ้น จากที่เคยรู้มาอาจจะรู้ได้ไม่หมดที่แบบหาความรู้เองอะค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าเข้าอบรมครั้งนี้อาจจะมีความรู้มากขึ้นกว่าที่เราเคยไปหาในอินเทอร์เน็ตหรือที่ได้ยินมาค่ะ
ค่ะ ก็ชื่อปวีณา รัชชุสิรินะคะ ก็สนใจเกี่ยวกับระบบ on grid อะค่ะ เพราะว่าทางเรายังไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับทางด้านระบบ on grid เลย ก็อยากศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมค่ะ
ครับผมจักรินทร์สารุนครับ
ครับผมสุภกิจชัยบำรุงครับ
เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ครับ
ก็มาเรียนรู้เรื่องการติดตั้งแล้วก็ลูกพี่จะรับงานเกี่ยวกับพวกนี้ครับต้องมาศึกษาเข้าไซต์งานก็ต้องมีใบ cer ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมนายมงคลคีรีวงศ์ครับ คือตรงนี้เราอยากได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบ on grid นะครับเพราะว่ามีความสนใจนะครับ เพื่อเราจะได้เอาไปต่อยอดกับธุรกิจของเราด้วย
ได้อะไรบ้างก็คือได้รู้ว่าระบบโซลาร์เซลล์มีกี่ระบบ แล้วก็ทราบว่าทางตัวแผงเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้าง หรือมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างอะค่ะ
ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบการติดตั้งผ่านโปรแกรม Solar Edge Design อะค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับการทำเอกสารขอหน่วยงานต่างๆ ของภาครัฐอะค่ะ แล้วก็การดูแลรักษาอุปกรณ์ ระบบความปลอดภัยประมาณนี้ค่ะ
ก็ได้ข้อมูลหลากหลายแล้วก็ข้อการปฏิบัติคำแนะนำครับ
ก็ได้ข้อมูลหลากหลายเหมือนกันครับ แล้วก็ได้ข้อคิดอะไรเยอะแยะ
จะเอาไปพัฒนาเรื่องการปฏิบัติครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มนิดหน่อยครับ
ก็นำไปต่อยอดครับ ภาคปฏิบัติแล้วก็ทฤษฎีต้องไปศึกษาต่อครับ
ได้รับความรู้เกี่ยวกับการออกแบบดีไซน์นะครับ เกี่ยวกับการวางระบบต่างๆ เรื่องของการจัดการเกี่ยวกับ ระบบโซลาร์เซลล์ที่เราได้ใช้งานในเรื่องของ Solar Edge นะครับผมอนาคตของเราก็คือจะต่อยอดเรื่องของธุรกิจเรื่องของการนำเสนอขายให้กับลูกค้าต่างๆ ที่เราได้ไป contact หรือติดต่องานอยู่แล้วนะครับผมว่ารุ่นต่อไปนะครับผมว่ามันเป็นข้อมูลหรือว่าความรู้ที่อยากจะให้ทุกคนนะครับที่สนใจเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับ เพราะว่าในส่วนตรงนี้เราสามารถไปต่อยอดกับธุรกิจของเราได้เลยนะครับ
ก็เรียนเชิญทุกคนมาร่วมอบรมของ Solartech นะคะ คือก็ได้ความรู้กลับบ้าน พี่ๆทีมงานก็ดูแลอย่างดีค่ะ ผู้หญิงก็สามารถเข้าร่วมอบรมได้นะคะ ไม่ใช่แค่ผู้ชายอย่างเดียว ก็เข้ามาหาความรู้เพิ่มเติมต่อยอดเพื่อที่จะได้ตอบทั้งลูกค้าได้ตามที่ลูกค้าต้องการอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าให้คำแนะนำลูกค้าได้ตามที่เราได้เรียนมาประมาณนี้ค่ะ